ด้านหน้า
คุยกัน
จะทำอย่างนี้ไหมพี่เด็กนะจะทำอย่างนี้เนาะของเรา
อ่ะ
เราทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเป็นโลโก้ใช่ไหม
ใช่เป็นโลโก้ของเขา
โลโก้เหล็ก
โลโก้เหล็ก
ไม่มีเลยค่ะตัง
ที่บ้านหน้านะคะ
ไม่ค่อยได้พกเยอะ
ใจเอ็มบอกจองเหมือนกัน
จองครับจอง
เดินทางบ่อยนะคะ
จองครับ
เอ็มจองเท่าไหร่ครับ
เอ้ามีเงินหนึ่งพันบาท
เปิดเท่าไหร่เนี่ย เปิดเท่าไหร่
เปิดหมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นสองแล้วนะตอนนี้
อื้อหือ
ตอนนี้หมื่นสองนะครับตอนนี้อ่าลุงจิมมี่อยู่ที่หมื่นสองนะครับ
คุยกับคุยกับย่าที่หน่อยย่าที่ถามแต่คอยให้เจ้า
นะ
เอ้
แล้วจะ
คะทุกคน
ยหมื่นสอง
เป้นะคะใหญ่มากนะคะ
ไปอธิบายแล้วฟัง
จะเอ็มสอง
หัวป้าเข้าได้มุดเลยนะคะเนี่ย
อ่า
นั่นแหละป้าป้าพับพับ
โอ้ถุงใหญ่ถุงใหญ่
มีพื้นด้วย
พับแต่นั้นป้าเขาได้เลย
แม่นี้ลุงไปสะพายเดินแบบ
ฮะ
เป้นี่มันสะพายเดินแบบงาน
อืม
คะ
งานงานฟ้าคามสกลนะครับ
ป้าหนูกินแล้ว คนไม่แข้งบอกเอามากินอีกสนะ
เออ ไอ้ลุงพล
นี่บักเดือพ่อเหมือนกันคนไม่แข้งโน่โน่เอาไปใส่เหรอมันยังแบบกระติบเขาหน่อยว่าคนไม่แข้งอืมเอาไปให้ลูกเนี่ยพอได้นอนไม่มีลูกหนึ่ง
เข้ากันเลยอ่ะ
จริงๆเสื้อตัวนี้มันมีชุดของมันอยู่นะ กับเสื้อพระสิ้นก็มีชุดของเขาอยู่เป็นสีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวป้าก็ใส่แบบนี้ตัดไปเลยนะคะ
อย่านั่นหลายอย่าโดดหน้าโดดหลังหลายมัน
ฮะมันเย็นนะลมพัดก็เอาขึ้นนะมันเย็น
ละ ติดเรื่องหมดเลย
ยื้อขึ้นให้ลมพัดนี่ละลมพัดเขาวื้งเย็นไม่แห้งเลยไหม
ไป เอา ไลน์นี้ขอไว้แค่นี้นะครับ
ไม่ติดหรอก
ไม่ติดก็ไม่อยากให้
นี่
ธรรมดาเขาใส่กับอ่าเสื้อเอลลอยก็มีนะคะแต่นี่เราเราจะ
กล้องป้าเบอร์
หืม
กล้องป้าเบอร์
กล้องปลาเบอร์หรือกล้องมโนมค่ะ
อ๋อ
อ่ะอุ้ยตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวป้าอีกนะเนี่ย
FC ครับหมื่นสองแล้วนะครับ แต่แต่
อย่าเตะนะ
แต่ยังไม่เป็นทางการนะครับ
ขอโทษนะคะตอนนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าตัวป้ามากนะ
ตกลงตกลงอ่า
อ้วนกับปุกลูกเลย ดูลายก่อนนะคะนี่
เรา เราไม่ได้เก็บไอ้นั่นไว้เลยเนาะ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
รูปรูปที่ลุงเขาเขาพายวันนั้นเนาะที่สกลเนาะ
น่าจะมีเยอะ
เนาะเอารูปนั้น
ในคลิปอะมีเยอะ
มีแจ็คเก็ตตัวหนึ่ง
มาโชว์
ใช่
เป็นกางเกงด้วย
ไอคลิปแคปเอาได้อยู่
เออแคปออกมาปริ้นออกมาเนาะ
อืม
นี่นะคะ
รับรองใบนี้ <laughs> ไม่รู้แหละ ผมบอกไว้หมื่นสองถ้าว่าตกลงก็เริ่มเลย
ร้านแกชื่อร้านอะไรเนาะบอกชื่อร้านเขาได้ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ไม่รู้พีดีแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องเลยนะพูดอะไรมาไม่เคยถูกเลย
ร้าน ร้านคนที่เป็นพิธีกรอ่ะ
ฮะ
อ่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นอ่ะ
รู้ที่ที่ป้านี่แหละ พูดได้ใช่ไหม
เออพูดได้
ไม่ได้เขาให้มา
ได้ป้าได้
อันนั้นคำนั้นของเขานะหยิบผ้าคามมาทำเท่ไง
โฆษ อ่า
ชื่ออันนั้นเขาหนักเขาเรียกว่าอะไรนะ
สโลแกน
สโลแกนของเขา เพื่อนเป็นถึงอาจารย์เป็นด็อกเตอร์สักอย่างหนึ่งนะจำไม่ได้
ก็เป็นด็อกเตอร์
แต่เห็นร้านท่านอยู่ใกล้ๆร้านใกล้ๆร้านนั่นแหละค่ะ เห็นแต่ป้ายร้านนะคะ นี่มีหูหิ้งตรงนี้ด้วย ข้างหลังก็มีซิปอีก
นี่ครับบรรยากาศที่ร้านนะครับ
ผ้านี่นะเขาทำอย่างดีเลยนะ
ว่าไปนี่ใส่เสียงได้หลายอยู่ได้นี่เนาะ
อืมเสียงมีอะไรอยู่คิดเลย
อีกแล้ว
ผ้าเขาจะเย็บอย่างดีเลยนะข้างใน
ลุงโดนอีกแล้ว
ฮะ
อยู่มอๆแม่ๆกระโดน
หาย
ลุง
โดนยัง
เสียงหยังอ่ะ
เชียงยังโอ้โอ้ยลูกกับเชียงป้าไปเลยดอกว่าป้าถือปัจจุบันใครจะลมหายใจลุงป้าก็ยังถืออยู่บับๆอยู่เลยให้พี่น้องเนาะเออเสือคือเสือไปหลุดคือสาวญี่ปุ่นเนี่ยสมัยตะกี้สมัยก่อนป้าดูกันหนังการ์ตูนญี่ปุ่นนะนักเรียนเขาน่ะ
อ่า
ใส่เสื้อคล้ายๆอย่างนี้
ตอนนี้เราแค่คุยกันนะครับ ว่าจะประมูลแต่เรายังพูดแค่พูดพูดกันเล่นๆนะครับ ยังไม่จริงจังนะครับ
ไม่บอกราคาค่ะ
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
ยังนะครับยังแค่คุยกันเล่นนะครับอย่าไปเป็นดราม่าเด้อ
ราคาไม่ตายตัวค่ะ อย่าเป็นดราม่านะพี่น้องเด้อนะคะเนาะไอ้ที่มาโชว์คือบางคนอยากได้เป้ใหญ่ๆนะ
แต่มีอยู่ใบเดียว
คือมันมี คือกระเป๋ากระเป๋าสั่น
กระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะมีรูปแบบจริงๆแจ็คเก็ตเนี่ยบางทีชุดผ้าคามนะชุดละหก
โอ้เป็น
พี่เหน่ง
พันเจ็ดพันเป็นหมื่นก็มีเด้อ
เป็นหมื่นก็มีป่ะ ทั้งชุดอ่ะครบชุดอ่ะชุดชุดสูทผ้าคามอ่ะ
เมื่อนั้นป้าไปเบิ้งไอ้ที่ชาวบ้านมันตัดเนาะแต่ว่าเพิ่นจะให้ช่างที่กรุงเทพตัดให้อีกทีนึงนะมันก็เลยอาจจะแพงนะเพราะว่าอยากให้ช่างที่บ้านเราที่ตัดเป็นชุดแจ็คเก็ตอย่างนั้นได้เหมือนกันนะป้าไปถามมาแล้วครับอุ้ยหกเจ็ดพันนะพี่น้องเอาไปจะซื้อให้ลุง
โอ้
ถอยจ้า
มาใส่เป็นแบบแล้วก็ให้ โอ้โห ขายลองดูนะแบบ
ว่าร้านร้านนี้เอาไปถามมันน่ะ
แต่ว่าเขาดีไซน์เท่มาก
ร้านนี้เอาไปถามมันน่ะ
แมน
เมื่อเมื่อที่มีตลาดนัด
อืม
ผาข้ามมันนะ
แต่งามนะงามแบบเก๋มากเลยนะคะ จริง ๆ เราก็สามีความสามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะคะ นี่ ภาพไม่ชัดใช่ไหมช่องมนโอ
วันที่พี่พี่เหน่งตามไปนั่นแหละพี่เหน่ง
อ๋อใช้ Wi-Fi ดีกว่า
ที่มีตลาดนัดผ้าคามอ่ะ
ตัวนี้ใช้ Wi-Fi ยังนี่
ร้านนั้น
ร้านนี้เบอร์นี
ไปถาม ไม่ยอมลดเลย้
อืม
หกพันกว่าบาทถอยจาก
มีไหม
ย่างหนีเลยวะ
อย่างนี้แหละครับ
อืมอยากได้ไว้หอยจ้าเด้ออยากได้
อยากได้เดี๋ยวแต่ตอนละบลด
อ่า เออ
อยากได้ เชื่อม Wi-Fi ได้ไหม ป้าเชื่อม Wi-Fi พี่น้องป้าหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีแซดขึ้นเลย
มันหลุดบ่ปะ
แซดรุดบอกใส่ Wi-Fi แล้วแซดรุดบอกโอ้ยยังไงมาอยู่มาอยู่มาอยู่ป้าไม่แซดว่าสั่นมันอยู่ที่แสงหรือเปล่า พี่เน่งเขาเร่งแสงเขาเปิดแสงกันยังไงอ่ะ มันมืดไปไหม
เอ้ยมันทำไมมืดจัง
มันมืด
แบตมันจะหมดแล้วมั้งนี่
แบตจะหมดเหรอ
เออ มันเลยลด
พี่น้อง
ไม่ใช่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 
แบตจะหมดแล้ว
แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไอไอโฟนมัน
ไม่ใช่ไอโฟน
ชาร์จด่วน ชาร์จด่วนชาร์จด่วน
เนี่ยเหลือสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ชาร์จด่วน ชาร์จด่วน
ชาร์จด่วนเลย
ของอะไรนี่
โอ้โห
เหลือสองเปอร์เซ็นต์เอง
ของอะไรอ่ะป้าป้ามีแล้วป้า
โอ้แบตจะของสิเบิร์ด
ฮะ
มีแล้ว ป้ามีแล้ว
อ๋อเสียบไว้เดี๋ยวป้ามาเตรียมไว้ เอามาเตรียมไว้เอามาเตรียมไว้
มีแล้ว
เออรายการเลย
สนับสนุนโดยป๋าจิมมี่นะครับ
เหตุการณ์เฉพาะหน้า ชัดแล้วเปล่าสันโอ้
ลูกกุญแจ
ยแบ
เอา
หาย
ตจะหมดมาเลยไม่ชัดนะพี่น้อง
เอาเน็ตไปแล้วมั้ง
เหรอปกกับ
มาถามมีใครเห็นลูกกุญแจไหม
กุญแจอะไรคะ
พัดลมปาก
กุญแจรถยนต์นะถ้าพ่อเห็นไหม
โอ้ ถ้าเห็นเอาข้ามราวแน่ๆเลย
เห็นครับนี่กุญแจรถยนต์นะครับผม ไม่แต่กุญแจรถผมนะ
จะได้ไปไหมนี่ เดี๋ยววิ่งตามตูดรถใครไม่รู้เรื่องลูกกุญแจหายไม่ได้เอาไปไหนแล้วอันนี้นะ
ทุกคนอาหารไปจะได้เย็นเหมือนกันนะแอดมินเรามาเดี่ยวก่อนนะวันนี้ที่เหลือหายไปแล้วนะคะ
สดๆนะครับตอนนี้สดๆ ที่มนต์โอมโฮมทรัพย์นะครับ
เจ๊หาย
กุญแจหายไปไหนไม่รู้อะตอนรัน
เอ้าคือจ้องครับเนี่ย
ฮะอ๋อเพราะเพราะเดี๋ยวเบิ้ง
คนสายตาสั้นเนี่ย
บ่ค่อยได้เบิ้ง FC มันคุยกันบันไดหะนะช่างมันอมนะจ๊ะบอกกันสนุกสนานเฮฮาค่ะไม่มีเรื่องเบ้า ไม่ค่อยมีเรื่องเล่าในวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยเล่าไปนะคะนี่ให้ดูนะคะ ให้ FC ดูแล้ว FC ก็จะได้คุยกันนะคะ จะได้ไม่เงียบเหงานะคะเพราะ FC ก็ซอกันนะคนนึงก็ซอกัน เป็นสีสันนะคะใน
เดี๋ยวถามป้านะคะ
สีสันในในไลฟ์นะคะ
ถามป้า
นะคะ หายากนะคะ ป้าสันมีใบเดียวนะคะนี่ป้าไปถามเพื่อนก่อนตอนนั้นเพื่อนบอกว่าเพื่อนเพื่อนเพิ่งออกแบบใหม่ๆแบบว่ามีใบเดียวจริงๆนะตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนทำได้เยอะไหมทำเบอร์เพื่อนหายด้วยวันนั้นนะเพื่อนเอาเบอร์ให้
โอ้อันลานสูตร
อืม แต่ว่าเครื่องลุงน่าจะเมมเบอร์เก็บไว้อยู่
ก็ไปเมืองก็จะมีตลาดนัดกันตัว
เมมเบอร์เราไว้อยู่ ต้องให้ลุงมาเป็นแบบจ้าฟังท่านมาพี่น้อง ต้องให้ลุงมาเป็นนายแบบจ้ามันจ้าป้ากระทาอยู่นี่ล่ะ
โอ้ โอ้ เอาลุงมาเป็นแบบนี้ราคาบ่ต้องเว้าเลย
โอ้ยป้าก็ถือมาสิได้พี่น้องตั้งโซ่ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะใบใหญ่ค่ะต่อ ต้องให้ลุงโชว์สั่นแม่นค่ะ โอ้ยประโมนมาสั่น
ผมให้หมื่นสองแล้วจ่าเอ็มว่าไง
ทุกคนสามารถทำได้ใช่ไหมนี่
จ่าเอ็มสองหมื่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เปิดอย่างเป็นทางการก่อน
ต้องให้ลุงพูดเลยเอ่อกำลังจะกำลังจะ
โอ้
อยากได้จริงๆใบนี้นะ
บอกว่า เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าต้องให้พูด location ว่างั้นไม่ใช่นะอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าสโลแกนของเขาไม่ใช่
มีแต่คนอยากได้เด้อบัดนี้เด้อ
location ป้าก็จะออก location นะคะแบบสโลแกนนะสโลแกนของเขาป้าก็ไปหมดแล้วค่ะพี่น้อง
ปัก ปักหมุดแล้ว โอเค
ไปแล้วครับ
ไปเบิร์ดเลยพี่น้องอะไรป้าก็ได้กับหัวกับหางไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
พิจารณาชุดป้าสวยค่ะจ้ะ
ผ้าถุงที่ป้าใส่กับเสื้อราคาเท่าไหร่
เอา
ชุดเจ้าหั่นน่ะ
สสปแม่เนี่ยนี่ป้าเพิ่นตัดให้ป้าเลยค่ะ
ก็สิสร้างตัดคือเจ้าหั่นล่ะ
ป้าใส่แล้ว
สิสร้างตัดคือเจ้าแหมราคาโดยประมาณเท่าใด
เนี่ยยัง ยังไม่ได้รวมค่าส่งเด้อพี่เล็ก
จัก
ถ้าเพิ่นสิสร้างตัดเจ้าก็สร้างตัดกับเอ่อแม่สวยก็ได้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าส่งด้วยนะคะพี่พี่พอลลี่เก
ชุดนะ
ตรงเนี้ยป้าตัดร้านต้องให้ให้เครดิตพี่ลุง
กำลังไป ไปสอบถามค่าส่งอยู่นะ
อ๋อพี่ลุงร้านอัน
พี่ลุงร้านหน้าพ
คะพี่เล็ก
เฮือนข้าม
ยองมาเตางอยจ้ะเพราะว่าเพิ่นตัดให้
ร้านเฮือนข้าม
อืม
ร้านเฮือนข้ามเนาะ
แม่ว่าแม่นรุ้งผ้าคาม
อ๋อลุงปลาข้าม
อันนั้นมันเฉพาะผ้ามะขามเนาะยังไม่ได้คิดค่าส่งเด้อพี่เล็กเดี๋ยวรอก่อน
ใช่ชื่อร้านคุณลุงผ้าคาม ทุกชุดที่ป้าใส่ที่เป็นกางเกงเป็นสีสันสดใสนะคะร้านรุ้งผ้าคามนะคะ เป็นคนตัดแล้วต้องให้ ตรงนี้ต้องให้ต้องให้เพื่อน นี่เป็นเย็บดีมากนะบอกตรงนะเป็นแบบโอ้โหนะลงร่องลงลายอะไรเรียบร้อยแล้วนะให้ดูใกล้ๆเนี่ย ก็จะทำเป็นร่องๆตรงเนี้ยร่องๆนี่ร่องเย็บเห็นไหมเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เสือนะบอกนั่นนะ
ผ้าถุงลายเดียวกันกับที่ป้าใส่วันนี้มีไหม
ป้าอย่าเข้ามาใกล้หลายเห็นหัวล้าน
นี่ตรงเนี้ยผ้าชุดตรงเนี้ยแต่จะคล้ายๆแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไหนป้าดู นี่ค่ะ
โอ้นู่นนี่นู่นนี่
จริงแล้วนะคะ
โอ้ไม่ได้เลยนู่นนี่โอ้
จริงๆแล้วนะคะ ผ้าผ้า
อันนี้นิ่งสวงเนี่ยว่างั้นเนี่ย
ผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดที่ป้าใส่วัน
นิ่งสวงยัง
จักนิ่ง
นี้นะคะ
นิ่งสวง
สวงหมดเลย
กับผ้าถุงนี้นะคะ
ยาโจ
จะเนื้อผ้าเดียวกันนะคะ กับผ้าตัวนี้นะคะ
เขาบ่เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งดอก
เนื้อผ้าเดียวกันนะคะนะคะ
บ่ต้องแนมดอกเจ้าน่ะบ่ฮู้หยังนำเขาดอก
เนื้อผ้าจะเดียวกัน
เสียบแต่หูอยู่หั่นล่ะ
กับรหัส E นะคะ
โดนดูในคลิปนี้เลยนู่นนี่
รหัสจะเดียวกันเลยนะคะ กับรหัส E นะคะเพียงแต่อาจจะไม่เหมือน
เดี๋ยวเว้าบ่เอาเงินให้น้อง
บ่
กันนะคะ
มีนิ่งสวงพร้อม
นี่ค่ะ
ไม่เอาตังค์แย่งแย่งตังค์เขามาแล้วก็เอาตังค์คืนเขา
ถ้าลายนี้ก็รหัส E นะคะ
บ่ทันไทยบ่ทันไทยบ่ทัน
อันนี้ E หนึ่งนะคะ E หนึ่งนะคะ
เหียน
E หนึ่งสามารถนำไปตัดได้ทั้งเสื้อทั้งกระโปรงนะคะ
บ่บ่ท่านได้ฮอนโต
อืม
นี่ค่ะ
เพิ่นบ่ท่านได้ฮอนโต
ลายนี้นะคะ
เอา
เอายกขึ้นก่อนพี่ยังพัน
ลายนี้
เอาเลยอย่างเลย
เนี่ยลายตัวนี้ลายนี้นะคะ จะเป็นลายนี้นะ
เออลายเดียวกันเนี่ย
ไม่เหมือนกันเพิ่งจะมีสีฟ้านิดนึง
คล้ายๆอ๋อคล้ายๆคล้ายๆ
อันนี้ e หนึ่งนะคะ แต่เนื้อผ้าเหมือนกัน เนื้อผ้า.